สวัสดีครับ เคยเอะใจกันไหมครับว่าทำไมเสื้อผ้าเราต้องเรียบกริบเบื้องหลังความเรียบเนี่ยมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่เรื่องสวยๆ งามๆ หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ก็นั่นนะสิคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ว่าไอ้ความเชื่อเรื่องเสื้อเรียบเท่ากับการให้เกียรติเนี่ย มันเป็นมายังไง
ใช่ครับ แล้วก็ลามไปถึงเรื่องใหญ่อย่างชุดสูทหรือว่าบรรทัดฐานการแต่งกายอื่น ๆ ในสังคมด้วย
ค่ะ เราจะลองสืบค้นกันดูทั้งมุมประวัติศาสตร์ สังคม แล้วก็ผลกระทบที่เราอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มจากความเชื่อพื้นฐานเลย ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เสื้อผ้าเรียบๆเนี่ยเท่ากับดูดีเป็นมืออาชีพ
อืม ใช่ค่ะ ดูเป็นการให้เกียรติสถานที่ โดยเฉพาะถ้าเป็นงานทางการงานสำคัญสำคัญอะไรแบบนี้
ส่วนเสื้อยับยับๆก็อาจจะถูกมองว่า เออ ไม่ค่อยใส่ใจไม่ให้เกียรติกัน อันนี้เป็นความคิดที่แบบฝังหัวเรามานานเหมือนกันนะครับ
ซึ่งถ้าลองขุดลึกลงไปในประวัติศาสตร์นะคะ โดยเฉพาะในอังกฤษยุควิกตอเรียนู่นเลย จะเจอเรื่องน่าสนใจค่ะ คือการมีเสื้อผ้าเรียบกริบสมัยนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดนะ
อ้าวเหรอครับ แล้วมันคืออะไรครับ
มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของชนชั้นสูงค่ะ คนที่มีอันจะกิน มีเวลา มีคนรับใช้คอยดูแล ไม่ต้องทำงานหนักจนเสื้อผ้ายับยุยี่
โห
ค่ะ มันเหมือนการประกาศสถานะทางสังคมอย่างหนึ่งเลย
พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดนะครับ แบบว่ากลายเป็นว่าสิ่งที่เรามองว่าเป็นการให้เกียรติในวันนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีรากมาจากสัญลักษณ์ของการแบ่งแยกชนชั้นในอดีต
ก็เป็นประเด็นที่น่าพิจารณาค่ะว่า การที่เราเอาสัญลักษณ์ที่อาจจะเชื่อมโยงกับการแบ่งชนชั้นแบบนั้น มาตั้งเป็นมาตรฐานกลางๆ เรื่องการให้เกียรติในสังคมปัจจุบันเนี่ย มันสมเหตุสมผลแค่ไหนกันแน่ เพราะมันก็นำไปสู่ปัญหาอื่นด้วยนะคะ
ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเตารีด หรือมีพื้นที่สะดวกสะดวกไว้รีดผ้าที่บ้าน หรือบางทีก็อาจจะไม่มีเงินพอจะไปจ้างร้านซักรีดตลอด
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นว่าความตั้งใจจะให้เกียรติเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่สำคัญเท่าความสามารถในการทำตามมาตรฐานที่สังคมตั้งไว้
จริงด้วยครับ คือมันมีต้นทุนที่ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ แล้วมันส่งผลกระทบจริงจังนะ คือการตัดสินคนจากภายนอก หรือที่เรียกว่า first impression เนี่ย มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ครับ
ลองนึกภาพคนสองคนไปสัมภาษณ์งาน ความสามารถอาจจะพอๆกันเลย แต่คนหนึ่งเสื้อเรียบกริบ อีกคนเสื้ออาจจะยับนิดหน่อย เพราะมีข้อจำกัดบางอย่าง
อืม
แค่นี้ก็อาจจะสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วนะคะ ทั้งที่ยังไม่ได้คุยเรื่องความสามารถหรือเรื่องงานกันเลย
นั่นสิครับ ยังไม่นับต้นทุนอื่น ๆ อีกนะ ทั้งเวลาที่ต้องเสียไปกับการรีดผ้า บางคนอาจจะแบบครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ไหนจะค่าอุปกรณ์ ค่าเตารีด โต๊ะรีดผ้า ค่าไฟ หรือถ้าจ้างก็ค่าบริการซักรีดอีก
แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องพื้นที่อีกสำหรับคนที่อยู่หอพักคอนโดเล็ก ๆ นี่ลำบากเหมือนกันนะครับ
การรีดผ้าของคนทั้งประเทศเนี่ยก็มีส่วนเพิ่มภาระให้โลกไม่น้อยเลยนะคะ
อืม แต่ว่าหลายคนก็ยังเชื่อนะครับว่ารีดผ้าแล้วมันรู้สึกสะอาดขึ้นจริง ๆ นะ ช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย
ค่ะค่ะได้ยินบ่อยค่ะ
แล้วบางคนก็บอกว่าทำให้ผ้าทนขึ้นใส่สบายขึ้นด้วย อันนี้มันเป็นแค่ความรู้สึก หรือว่ามันมีข้อเท็จจริงรองรับบ้างไหมครับ
ประเด็นพวกนี้น่าสนใจค่ะ แต่ถ้าลองดูตามหลักการแล้วเนี่ยเรื่องสุขานามัยก่อน การซักผ้าด้วยผงซักฟอก การอบผ้าด้วยความร้อนเนี่ยมันก็ฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียได้มากพอสมควรแล้วนะคะ
ครับ
การรีดอาจจะช่วยได้บ้าง แต่คงไม่ใช่เหตุผลหลักขนาดนั้น
อ๋อ แล้วเรื่องความทนทานล่ะครับ
อันนี้อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปนิดนึงค่ะ จริง ๆ แล้วการรีดผ้าบ่อยๆ ด้วยความร้อนสูงๆ เนี่ยอาจจะไปทำลายเส้นใยผ้าบางชนิดได้ด้วยซ้ำค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ถ้าอยากให้ผ้าทนจริง ๆ ควรจะเลือกเนื้อผ้าที่ทนทาน หรือแบบที่ไม่ต้องรีดตั้งแต่แรกน่าจะตรงจุดกว่า
ส่วนเรื่องความสบาย
อันนั้นเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลเลยค่ะ บางคนอาจจะชอบสัมผัสเรียบๆ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้สึกต่าง หรืออาจจะชอบความสบายของผ้าที่ไม่ต้องรีดมากกว่าก็ได้
สรุปคือประโยชน์จริง ๆ ของการรีดผ้าในยุคนี้เนี่ย มันอาจจะเหลือแค่เรื่องเดียวคือ
คือการได้รับการยอมรับทางสังคมว่างั้นเถอะค่ะ ซึ่งมันเป็นค่านิยมที่เราสร้างกันขึ้นมาเอง ยึดถือกันเองมากกว่าจะเป็นคุณสมบัติที่แท้จริงของการรีดผ้า
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้ถ้าการยึดติดกับความเรียบมันดูน่าตั้งคำถามแล้วเนี่ย เรื่องที่ใหญ่กว่าอย่างกาลเทศะ กับการใส่ชุดสูทในงานทางการล่ะครับ มันเชื่อมโยงกันไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ชุดสูทนี่ก็มีประเด็นคล้ายๆกัน แล้วก็อาจจะซับซ้อนกว่าด้วย
ยังไงครับ
อย่างแรกเลยคือราคาค่ะ ชุดสูทดีๆ หน่อยนี่ราคาสูงนะคะ มันก็สร้างความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงเหมือนกัน คนที่อาจจะไม่มีกำลังทรัพย์พอก็รู้สึกว่าเป็นอุปสรรค
จริงครับ แพงอยู่
อย่างที่สองคือการใช้งานจริง โดยเฉพาะในอากาศร้อนๆแบบบ้านเราเนี่ย ใส่สูทเต็มยศนี่ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่
ใช่เลยครับ ร้อนมาก เคลื่อนไหวก็ลำบาก ไม่ค่อยเหมาะกับการทำงานที่ต้อง active เท่าไหร่ หรือนั่งโต๊ะบางทีก็อึดอัด
นึกภาพใส่สูทไปงานกลางแจ้งในเมืองไทยสิคะ เหงื่อท่วมเลยใช่ไหมล่ะ
ครับผม หัวเราะเบา
ซึ่งถ้าเทียบกับเครื่องแบบอื่น ๆ เช่น ชุดทหาร หรือชุดปฏิบัติงานเฉพาะทางที่เขาออกแบบโดยคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย ความคล่องตัว ราคาที่สมเหตุสมผล อันเนี้ยจะเห็นความต่างชัดเจนเลย
แล้วแบบนี้มันควรจะมีทางเลือกอื่นไหมครับสำหรับการแต่งกายที่ยังดูสุภาพ เป็นทางการ แต่ว่ามันเข้าถึงง่ายกว่า ใช้งานได้จริงกว่า
มีแน่นอนค่ะ จริง ๆ แล้วเสื้อเชิ้ตสะอาดๆก็เป็นทางเลือกที่ดีมากนะคะ อาจจะใช้สีสุภาพ หรือเลือกลายที่ไม่ฉูดฉาดเพื่อบ่งบอกความเป็นทางการก็ได้
อืม ก็จริงนะครับ
มันเข้าถึงง่ายกว่าเยอะ ดูแลรักษาก็ง่ายกว่า แล้วก็ใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่ มากกว่าการที่แบบเอะอะก็ต้องสูทเหมือนกันหมด
งั้นก็หมายความว่าจริง ๆ แล้วเสื้อผ้าจะเรียบหรือยับเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของสไตล์ส่วนตัว ความชอบ หรือการแสดงออกถึงตัวตนมากกว่าหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ตัววัดการให้เกียรติแบบตายตัว
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ บางทีเราอาจจะหมกมุ่นกับความเรียบมากเกินไป จนลืมมองสิ่งที่อาจจะสำคัญกว่า นั่นก็คือความสะอาด
ครับ ความสะอาด
ค่ะ แล้วก็ความเหมาะสมกับสถานการณ์จริง ๆ การแต่งกายมันควรจะส่งเสริมความมั่นใจ ความสะดวกสบายในการทำกิจกรรมต่างๆ มากกว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ที่มาสร้างภาระหรือสร้างความเหลื่อมล้ำโดยไม่จำเป็นนะคะ
โอ้โห วันนี้เราเดินทางจากเรื่องเล็ก ๆ ใกล้ตัวอย่างการรีดผ้าเนี่ยนะครับ ไปสู่การตั้งคำถามกับบรรทัดฐานใหญ่ ๆ ในสังคมเลย ทั้งเรื่องการให้เกียรติ ความเท่าเทียม ต้นทุนที่เรามองข้ามกันไป
ใช่ค่ะ ไปจนถึงความสมเหตุสมผลของเครื่องแบบอย่างชุดสูทด้วย
ใช่ครับ สุดยอดเลย
ค่ะ แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า ถ้าแม้แต่เรื่องใกล้ตัวที่เราทำกันเป็นปกติ อย่างรีดผ้าใส่สูทเนี่ย มันยังมีมิติทางสังคม ประวัติศาสตร์ ความยุติธรรมซ่อนอยู่เต็มไปหมด
ครับ
แล้วมันจะมีกฎเกณฑ์ ความเชื่อ หรือธรรมเนียมปฏิบัติอะไรอีกบ้างในชีวิตประจำวันของเราที่จริง ๆ แล้วเราน่าจะลองหยุด แล้วก็พิจารณามันอย่างจริงจังดูสักครั้งนะคะ